น้องครับวันนี้เขาสวนบวบครับพี่น้องครับเก็บบวบหอมครับ ครับลุยเลยครับผมกล่องสั้นแน่เลยครับเมื่อนึงเก็บเมื่อนึงทายครับ เก็บได้มาเขาเดือนที่สามแล้วครับสวนนี่ครับ กะเริ่ม ตอนเริ่มปลูกกะ นับจากมือปลูกกะเดือนที่หาครับ เขาเดือนเขาเดือนที่หาครับ แต่ถ้าเขาแต่งใบแต่งกิ่งเอาน้ำจะดีครับพี่น้อง เพราะว่าบวบหอมจะมักหลงครับ ใส่กระตาไหมครับพี่น้อง นี่มาแล้วมีเวลามาแต่งเลยครับ แต่งใบแต่ง ใบใบหนาเกินไปนะครับ หน้าเกินไปก็บ่ดีครับ เต็มตาแล้วครับพี่น้อง ไปไว้ก่อนครับจะมาเก็บไหม ทางใบนี่ฉีดอาทิตย์ละเทื่อหรือว่าสิบมื้อเทื่อหนึ่งจะดีนะครับ สำหรับปุ๋ยทางดินกะ ตอนต้นน้อยๆนะครับบนถึงเพียงหัวเข่ากะใส่ ปุ๋ยยูเรียนะครับ พอหลังจากขึ้นมาหอดไก่สิหอดข้างกะ ใส่ยูเรียผสมสูตรเสมอนะครับสิบห้าหรือว่าสูตรสิบหกนี่นะครับ ผสมกันนะครับยางละเครื่องนะครับ กะสองอาทิตย์ใส่ทีนึงนะครับ พ่อต้นหอด เท้าเครืออยู่ถึงข้างแล้วก็ใส่สูตรเสมอนะครับ ประจำนะครับ ใส่อาทิตย์ละเทือนะครับ วิธีใส่กะ ห้อยใส่เหงาครับผมกับห้อยบางๆรอบเหงานะครับ กะค่อยยับไปเรื่อยตามต้นสูงต้นต่ำนะครับ ห้อยห้อยบางๆแล้วก็ ทับด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะครับ หรือว่าขี้ไก่ก็ได้ครับแต่ เก็บแล้วล่ะครับผมครับ ก็จะได้อยู่ประมาณร้อยกิโลเนี่ยนะครับมันนี้ครับ ก็ส่งไม่ค่าเพิ่นครับ นี่ขนาดเก็บทุกมือก็ยังหลอดสายตาอยู่ครับ ม่วนเถาก็มีครับผม ม่วนเถาก็แถมไปครับแจกพี่น้องกินครับม่วนเถาๆนะครับก็บ่ทอคักครับ กับผู้ดีแกงนี่ครับนี่ครับม่วนนี่ครับ ม่วนงามกับโซเมค่าตลาดครับผมครับ กะหันกินบวบบวบครับเพราะว่าบวบนี่ เป็นผักที่บ่ค่อยมีสารพิษครับเพราะว่าบ่ได้ใส่ยาครับผมครับ บกง่ายๆครับบ่ค่อยได้ใส่ยาฉีดครับก็ ลดสารพิษนะครับ บริโภค ผักปลอดสารพิษกับพอดีเลยครับบวบหอมครับผมครับ